ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิว ปันนโก วัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม รุ่นปลดหนี้ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2536 ลักษณะเหรียญเป็นรูปทรงรูปเต่า หูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปพระสังกัจจายน์ มีอักขระยันต์ล้อม และมีอักษรภาษาไทยจารึก หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้ ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันต์ จำนวนการจัดสร้างเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว รุ่นปลดหนี้หรือรุ่นแรกแห่งวัดนี้ 1. เนื้อทองคำสร้าง 374 องค์ 2. เนื้อเงินสร้างจำนวน 2,536 องค์ 3. เนื้อนวะสร้างจำนวน 2,536 องค์ 4. เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 30,000 องค์ ทั้งนี้เนื้อเงินและเนื้อนวะถูกแบ่งออกไปอยู่ในชุดทองคำอีก 374 องค์ หลวงปู่หลิว เกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2448 ณ บ้านหนองอ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในตระกูลแซ่ตั้ง ของนายแต่งและนางน้อยเป็นบุตรคนที่3ในจำนวน9คน ในวัยเด็กขณะที่เพื่อนๆวิ่งเล่นซุกซนกันตามประสาเด็กนั้น ท่านกลับมองถึงความยากลำบากของครอบครัว จึงช่วยทางบ้านทำงานทำการพร้อมเรียนวิชาช่างไม้จากผู้เป็นบิดาไปด้วย เมื่อโตขึ้นท่านจึงมีความชำนาญทางช่างเป็นเลิศ นอกจากนี้ท่านยังสนใจศึกษาด้านยาสมุนไพรจนกลายเป็นหมอยาประจำหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียง แต่แล้วชะตาชีวิตของท่านก็หักเห ให้ต้องทิ้งบ้านเกิดเข้าป่าไปเรียนวิชาอาคม กับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงอยู่ถึง3ปีก่อนจะกลับมาปราบโจรผู้ร้ายที่รังแกครอบครัวจนพ่ายแพ้ แล้วท่านก็แยกตัวออกมาทำงานของตัวเองและมีภรรยาชื่อนางหยด มีลูกชายด้วยกัน1คน จนอายุได้27ปีท่านเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาสจึงตัดสินใจบรรพชาเป็นพระภิกษุณวัดโบสถ์ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี มีหลวงพ่อ โพธาภิรมย์วัดบำรุงเมืองเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ห่อเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าปันนโก จากนั้น ท่านก็กลับไปจำพรรษาที่วัดหนองอ้อและเดินทางไปศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติมกับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงอีกครั้ง รวมทั้งหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช และหลวงพ่ออุ้มจังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงพระคณาจารย์อีกหลายท่าน และหลวงปู่หลิวท่านได้ช่วยบูรณะวัดอีกหลายวัดไม่ว่าจะเป็นวัดโคกวัดท่าเสา วัดสนามแย้ วัดไทรทองพัฒนา วัดไร่แตงทองและสำนักสงฆ์ประชาสามัคคีเป็นต้น หลวงปู่หลิวท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปีพุทธศักราช 2543 สิริอายุ 95 ปี 74 พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่